สวัสดีครับ เครื่องนี้คือเครื่องวัดไฟ 220 โวลต์แบบไม่สัมผัสนะครับ เป็นไฟ AC นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเป็นสวิตช์เปิดปิด ส่วน จุดนี้นะครับเป็นขดลวดที่ไว้ตรวจวัดนะครับ ตรวจจับ คลื่นไฟฟ้าที่อยู่ในสายนะครับ ส่วนนี้เป็นจอแสดงผลนะครับ
เอาเอาเอา
การใช้งานนะครับ ขั้นแรกเราก็เปิดสวิตช์นะครับผม ปุ๊บมันก็จะมีคลื่นแบบนี้ ถ้าเรายังไม่ได้ตรวจวัดไฟมันจะขึ้นเป็น0โวลต์นะครับผม ชื่อก็จะเป็นชื่อ Non-Contact AC นะครับ ก็ voltage ตอนที่เราจะใช้นะครับอันดับแรกนะครับผม เราก็นำไปจี้
late game มันสู้เราไม่ได
กับสาย้ไฟให้ใกล้ที่สุดนะครับ
บอกเลยเพื่อน
แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เป็น 220 โวลต์นะครับผม ปุ๊บ ถ้ามันไม่เจอมันก็จะขึ้นเป็น0โวลต์นะครับ แบบนี้นะครับ
อืม
นี่คือไม่เจอนะครับ ไม่มีไฟครับ
อืมก็มันมีอะไร
การใช้งานเครื่องของเราก็มีแค่นี้นะครับผม